นกเลิงตัวนึงทุกคน ปิดก่อน มาฮอดกะสีดังไฟไว้ก่อนทุกคนเลย
รอดในกระถางเท่าทุกคนเลย
จับบีบีมา <laughs> อย่ามันครบมือครบหากระปลานี่ปลา
กับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคน มื้อนี้ก็เดินทางขึ้นมาป่าทุกคนเลยมาฮอดละ มากับบ่ทอน2คนมื้อนี้ก็นะ โอ้
สบายดีทุกคนเลย
มาพอดีเขาบ่สินมาก่อนทุกคนบ่สินกับบ่ผู้ไทยเพิ่นแล้วเข้า ก่อนเฮานะเฮาหากันแล้วตำหลังก็เลยขึ้นมาน้ำหลังนะ เดี๋ยว ขึ้นมากันทุกคนเลย อัดคลิปมานำทางแต่ว่าคลิปเป็นที่อัดมานี่ได้ลบหมดนะแล้วก็ได้เปิดไมค์ทุกคนในการเดินทางเขาก็มีที่ถ่ายให้เบิ่งสำรอบนี้ก็ เดี๋ยวเฮามาฮอดแล้วก็สิไปหาอยู่หากินนะเฮากินข้าวแล้วทุกคนเลย พอดีชาวบ้านเพิ่นได้เห็น โคเห็นไว้แล้วเฮาก็กินน้ำเพิ่นแล้วก็ สิไปหาอยู่หากินต่อได้เฮามันก็ตอนนี้ก็สิค่ำแล้วทุกคนเลย มาก็บ่ได้ถือแพตังถือเพลมากก็สิมาพักอยู่ตูบของเฮานี่ทุกคนเลย เพราะว่าเฮาอองเคิงมานักทุกคนบ่ได้ถือแพตังมานะ เอ้า เดี๋ยวสิไปหาคบหากินก่อนทุกคนมันนี่กะ หากินยามนี้ก็ทุกคนเลยไม่ได้มีเพิ่นนอกจากนกนะ นกเลิงน่ะหลายอยู่ทุกคน แต่ว่ามันอยู่สูงนะ พบชาวบ้านเขายิงนกกินมาให้หลายนะทุกคน ไปหาเลาะมันกกมาให้ก่อน ตอนนี้ขึ้นมา นั่งเบิ่งนกกินมาให้ทุกคนเลย นกเลิงนะ ตอนท่านได้ขึ้นมานี่พึบๆทุกคนนี่ขึ้นมาฮอดแล้วปบแล้วนะ โอ้ นี่นะ กกมาให้กันทุกคน ขึ้นมาแล้วปัดนกปัดหนีนะ คันสิยิงอยู่หลุมก็ไม่มีทื่อทุกคนเลย โอ้ เสียวเสียว คนเลย เสียวนะ ประมาณ30 เมตรพูนะตอนนี้ลงไปพื้นดินนะ ถ้ามีกว่าได้ทุกคนเลยกงไม้กงง่ายซ้ำ โอ้ลุบแล้วทุกคนเลยขึ้นมามีเห็นนก ตอนนี้ได้เก็บแต้มหนึ่งทุกคนเลย ตกลงหลุมพูละ แต้มแรกของเฮานะ ยิงนกเหลิงทุกคนเลย ยิงนก2 บาทแล้วทุกคนพลาดนะ ถือตัวเดียวนะตกลงไปหลุมพูละ ตกปูลง เดี๋ยวบัดลงพูละสิลงไปเก็บเอาทุกคนจื้อเอานะเสริมกงไม้กงนั้นแล้วมันตกนี่นะกงไม้ขาวๆ ผมมีผู้เก็บนะ เซลล์หลายเติบเลยทุกคน อยู่ตะบายไม้พี่นะ จักมันอยากเข้ามาหรือเปล่าทุกคนเนี่ย เพราะว่ามันคำนะตัวนี้นะ คำใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวฟังเบิ่งอีกจักน้อยมันบุกเข้ามาแล้วก็สิลงไปหาเลาะเบิ่งนี่ทุกคน ทุกคน วันนี้ก็สีลงนะทุกคนนี่ สีลง ไปหาเลาะแล้วทุกคนมันคำนะนกกระยาเห่าแล้วนะเสียดายนะ หากเห็นกกนี้ คำพูด ตอนเช้าๆแต่ละเห่าดีนะ โอ้ไม้ตัวเขาไต่ขึ้นคนไต่ขึ้นไปแบบนี้เลยนะ ลงมาเขาดินอย่างปลอดภัย ไปเก็บนกก่อนบัดนี้ ได้ตัวเดียวทุกคนเลย นกเหลิงตัวนึงทุกคนเลย โอเคเลยนะ พาด2 3 บาททุกคนพาด2นะ พาด2 บาททุกคนเลย เสียดายนะ นะได้ทอตัวเดียวนี้แหละนกเหลิงทุกคนเลย พอได้กินแรกนี้นะ ว่ามาแล้วก็ยังบ่ได้กินเฮากะ นกเหลิงอ้อทุกคนช่วงนี้คันมีกกมาไม้นะเฮาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วนกอย่างเงี้ย เสียดายมันค้ำก้อนทุกคนเลย ปะเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งก่อนทุกคนเลย เอาเห็ดบดมือพอได้ซื่นโดดนกทุกคน เห็ดบดกำลังอ้อยามนี้นะ ปิดก่อนก่อน คันมื้ออื่นนี้จะว่าอ้อหลายทุกคนหากแตะหอนนะเห็ดกะ เดี๋ยวสิหาเบิ่งก่อน พอได้แกงสนุกทุกคนเลย ตอนนี้ก็ค้ำแล้วทุกคน เอามาแต่หากินกะ บ่ได้ยังทุกคนเลย เฮ็ดบดกะได้น้อยหนึงประการ อันนั้นกะได้นกตัวหนึงทุกคนเลยอันกินแรงเขากะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งบ่ทอดจักมาแล้วบ่นะ เดี๋ยวสิขึ้นหานึ่งข้าวนึ่งน้ำทาเพิ่น คำแล้วทุกคนเลย จากชาวบ้านเขามาเสียงโกเก้โกเก้ ฮอดบอนบ่ทอนกันทันได้มาใช่ไหมเดี๋ยวสิมาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำทาเพิ่นนะ มาฮอดกะสีดังไฟไว้ก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวสีลดนกแกงนกเลิงกินนะ นี่นะ บ่ทอนเพื่อละไปใส่กับท่านได้มาเลยได้ สีนึ่งข้าวไว้ก่อนทุกคนเลย จึงในจึงน้อยสี ไปเอาหม้อเอาโมยมาทุกคนเลยเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นเอาไปนึ่งนะ หม้อโมยเขาเอามาแต่หึงแล้ว นึ่งกับซุกไว้อยู่แล้วข้าวน้อยนึงทุกคนกิน2 คนนะ โอ้ ว่าเงินนั้นเว้าทางยากวะ
ขอพักแจงมื้อนี้จะได้โปสหมอกอยู่โดโฮจำ ผมเล่นว่านี่ดิ้น
เขาจะขี่รถไถออกมาแล้วอันนั้นเว้าทางยากวะ
เอาแต่ง
หอทางกำลังเหนียว
ผมว่าหาโง่เขา เส้นก็
ฮะ
เชื่อเบสบ่คือนานมากแท้
มาแต่เสื้อกลับมาแต่เสื้อกลับ
ก็ไปคืออยู่ไทยเฮ็ดเป็นกูคนแบบมา
มาแต่เสื้อกลับ
มาเชื่อกลับ
แมนแมน
เฮ็ดกูคน
บ่มาน
โอ้มานเพื่อสื่อกลับ
เพิ่ก็เฮ็ ดกินเฮ็ดมันก็ได้เขา
โอ้หัวหน้าสินเพิ่นละมาแต่หึงละ
สบายดี เริ่มตา
เห็นเลยนี่โอ้ยนี่นะเขามีผู้สาวนี่ยังเงินกองเชิงเอ็ดหันมันลายเลยนะ
เอาไปเลย
โอ้สะพานใหญ่คนนี้ได้
สวัสดีสวัสดี
เอ็ดแหหมูป้าจากหลัง
เอเตอร์มี
ไอ้ตื้อมีจากหลังไอ้ตื้อมีสาม
สาม ถึงสามล้านบัดนี้
เขินๆได้ของไทยนะ
สามหลัง
เออเล่น
แม่นขล็อกแล้วมาจากมือละเอ็ดนะ
จังแหล้วเจ้ามึงแหล้ว
ว่ายอไทยมีความฮักได้บ่เลย
ก็เอ็นเมื่อวานนี้
โอ้ยบ้านนี้เจอมีโต๊ะละสองโตเลยเนาะ
เออเจ้ามึงกันแหล้ว
ของเอ็ดตื้ออีเป็นห้าบ่วันนี้นะ
เออ
เป็นห้าด่างผู้ได้
ห้าดางบัดนี้
หมูกินมันต้นซ้ำ
โอ้ยหวานคอยมากมากจำสามนี้จำนี้
โยไปตะเลินของไทยเด้เชียว
ยางตามทาง
ต่อ ขอโทษเพิ่นกะสิไปใส่เบ็ดพร้อมได้ทุกคนใส่เบ็ดป้าไว้
พอดียามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้า มื้อละกะแลบนะเฮ้ย
มืดแล้ว
โฆษณาเลย
เขากะพอซอยแล้วทุกคนนี่นะ อ่านชุยๆขึ้นละพอดีบะทอนซื้อเบ็ดแล้วเฮากะสิเอ็ดกินท่า ข้าวกะสุกละ เดี๋ยวสิมาให้อยู่ให้กินก่อนทุกคนเลย จักสิปิ้งเอาหรือสิแกงเอานกกะ ได้ตัวหนึ่งทุกคนเลย เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปยิงอีกทุกคนเลยนกเลิงบ้าหลายขนาดทุกคน มันสูงนะ ยิ่งมีชื่อ
มาฮอดหมู่ปืนก็ไม่ได้ห้ามเลย ป้ายปืนมาที่กำลัง ลงซ้ำเลยมัน ก็จะมาสู้อู้ซื่อ ถ้าไม่ไปเบิ้งนะห้อยฟ้านะซื้อเงาเรื่องนี้ฟ้า เอาถ้าไม่ไปเบิ้งมัน คนไล่คือเดียวรถมันยากนะไล่จะไล่ อ๋อ
อันนี้จักปิ้งอย่างทุกคนเลยนะ จักศีลอย่างบ่ศีลเอามาเฮอนะ เพิ่นว่าอย่างเท่านี้นะเพิ่นเขากินกับสว่านเพิ่น จักศีลอย่าง หาก็บ่ได้ถามเพิ่นนะ จักเพิ่นได้ศีลอย่างทุกคนเลย บ่ศีลนะเพิ่นปิ้งเฮอจะคล้ายๆคือเห็นทุกคนเลย ป่าวันนี้นะเดี๋ยวเฮาก็จะมาปิ้งเอาสนุกทุกคนเลย เดี๋ยวสิมาปิ้งนกทุกคนเลย ปิ้งท่าปะทอนนะปะทอนเพิ่นไปใส่เบ็ดไว้ยามมื้อเช้า มื้ออื่นเดี๋ยวสิไปยิงแต่เช้าทุกคนเลยนกกินมาให้นะ เนี่ยมีแต่มาให้จะหมดใส่เอามากะ มันในนกนี้ยามนี้นะนกเลิงทุกคน หรือว่าเอิญอี ภาษาขั้น ภาษาไทยที่เอิญมีคือกันในนกขี้มินบ่ทุกคนเลย เขาเจ้าเอิญเนี่ยแถวบ้านเฮาเอิญนกเหลิงทุกคนเลย เฮ้ย ปิ้งนกกับปิ้งศีลตัวบ่ศีลเอาให้นั้นทุกคนกินแรกมื้อนี้กะ โอ้มันคักนะทุกคนเลย นกนี้สุดยอดและยามนี้ทุกคนเลยแซ่บกว่าหมู่และนกตัวนี้นะ มันสดสวัสดเลยได้ แดงค้อมคักเลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นตามมาโทก่อนทุกคนเลย โทออกมาแต่บ้านนะ ตามมาโทกลับเอา มันคือมาโทไหทุกคนเอามาแต่บ้าน โคกอะโคกน้อยทุกคน มาตัวทุกคนเลย พอละปิ้งนกอะแฮมคักเลยนะ นี่สุกแล้ว เอาขึ้นไว้เสมาก็เฝ้าอยู่จักน้อยไม่ได้กินเลย เจ้าของเพิ่นมาเฝ้าอยู่ โอ้ตับมัน ถามบ่สินแล้วทุกคน เพิ่นเว้า มันปิ้งเงินหมาป่าทุกคนบ่สินเว้านะอันนี้นะ เฮาก็มีแต่เกิดมามีเคยกินจักเทื่อนะเดี๋ยวสิลองได้กินเทื่อนึงนี่ทุกคนหมาป่า มันเคยกินจักเทื่อ แต่ ชาวบ้านเพิ่นได้บ่สินว่านะ คือ รสชาติมันนี่คล้ายๆคือโตเห็นทุกคนหรือว่า เห็นอมเลยทุกคนเลย โอ้ โอเคด้วยเนี่ยเดี๋ยวสีแปลงไปได้อันแหละ ปรุงเลยทุกคน ตำบักทั่วเฮ้ยปอโต้บ่ทอดมาเลยทุกคนเพิ่นได้กระถางเท่านะ เอาเฉยนะ
โอ้เซอร์เบสจะมาจับกับดาบอยู่ขอยอมไปจับปั๊บเอารถ
จะป้าบรถ
เออนะ
ปอโต้ กอยแล้วเสนี่
ง่ายเลย
บ่ทอดในกระถางเท่าทุกคนเลย
จับบีบบีมา <laughs> อย่ามันครบมือครบหากกับปลานี่ปลาจับอันนี้ครบอันนี้ค้างเลยมีไปเลย
โต
จับกระดาบอยู่
กระถางเท่านี่นะบักใหญ่รถ มดโสดนี่นะ
นี่ นี่ โอ้
โอ้มาแล้วมาแล้วกินข้าวกินข้าวกินข้าวอ๋อสิ มาผมใส่กินข้างหลัง
มาบ่ใส่เฮ้ย
มาทุกคนเลย มื้อนี้กับผมมีอย่างไรปิ้งนกกับปิ้ง หมาป่าบ่สิเอาเฮอนะจักกันเพิ่นได้เพื่อได้นะ
หมาป่า
ฮะ
เดี๋ยวต้อง
หาตอง
จอก
มาครบเอาบ่ โอ้ครั้งแรกเลยนะที่ได้กินซีนหมานี่นะ
มาให้บ่ใส่
เห็นทุกคนเลยคือเว้าเห็นสิก็เว้ามามันมีสุภาพเลย
สุนัขจอก
เราเห็นป้า
สุนัขเนี่ย
ซีมเบิ่งได้ทุกคนในครั้งแรกได้มีเคยกินนะ
สุนัขป่า สุนัขป่า บ่ใส่กินกับเฮ้ย เห็นไหม อาหารเดียวกันนั่นแหละคนอยู่ดงอยู่ป่า มาทุกคนเลย มับเขาให้ เรียบร้อย คำบางใหญ่นึง
กินไหมแก มาทุกคนเลย
ติ๊กต็อก
ปิ้งนก ตับมันกับตับมาทูนี่คักเลย ฮะล้างแล้วมือใบใช่เดินนะ
ร้อยเลย
ฮะ
เรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวร้อยละ โอ้ว่าชินกลับมานะกะเพิ่นละอิ่มเลยได้เอ็ดนอนไอเลอยู่ เพิ่นมาจากมือนะมือละมือ
จากสองมื้อแรกนี้นะสองคืนมื้อแรกนี้
สองมือแรกนี่วะมาทุกคน
แม่นบ่ค่อยบ่ได้ สองมื้อแรกนี้สองว่า
มันไม่สามมือแรกพอซะ
เออสามมื้อแรก
สามขึ้นเลย
สุนัขคบกัน โอ้คักเลยทุกคนนะ
สามสินแบนเฮ้ย
เอาคือซินเห็นนี่ละหอมไปนะ
กลิ่นหอมเนาะ คนเยอะ กำปั้นส้นเลยแล้ว ลึกเลยซะ
กันคนลิ้นของเสียยาเด้
น้อง
อ้อเด้คนหนึ่ง เธอโซนทำไมอ้อเลยมีโซนเด้
รุด
<laughs> คักเลยทุกคนนะ
มีโทษ มีโทษก็ไม่ได้กิน
ทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำกะอิ่มละวันนี้กะ แล้วเฮากะสิได้อาบน้ำพักผ่อนก่อนเดี๋ยวบ่ทอนเพิ่นกะสิไปหายาเบ็ดเพิ่นได้กระทางใหญ่ตัวนึงทุกคนเลย เดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นแหละคันมีได้เพิ่นจะกินกะสิเฮ็ดกินนะ เอาโอเคทุกคนเลยมามื้อแรกกะบ่มานปานใดนะพอได้นกตัวนึงเฮากะ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนนะ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย แต่ก็ที่ ติดตามมาแต่แรกๆพอแรกทุกคนเลย ก็ขอมกขอบใจทุกคนหลายๆนะที่แบบเป็นเฮอกำลังใจกันมาด้วยตลอดนะทุกคนเลยเอาคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลย